สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราสุ่มตัวละคร <laughs> วันนี้สุ่มจริงสุ่มจริง เมื่อวานนี้แบบว่าปลดออกหมดเลย เพิ่งมาเห็นตอนตัดคลิปนะฮะ เพิ่งมาเห็นตอนกับคลิปนี่เอง มีโล่ มีโล่ มีไม้กวาดหยิบไม้กวาดมาก่อนนะ เอาเกราะมาก่อน ไม้กวาดวางไว้ตรงนี้ เอาเกราะวางไว้นี่ฮะ แล้วก็ เอานี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว4 บาทไว้ก่อนฮะ ไปกันต่อครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลืม ลืมรีบไปไหนเนี่ย พอดีว่าตัวเกมเนี่ยมันมีการ nerf การ buff การ rebalance ออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านกัน <laughs> ลืมอาตี้อาตีโอ้โหตีไม่เข้า <laughs> ฝ่ายตรงข้ามก็ตีไม่โดนฮะ เราตีไม่เข้าเขาตีไม่โดนฮะ ตีค่าความแม่นยำเขาเหลือ 70% ฮะ 11 7เนี่ยพอเขาตีทีแล้วมันตีแรงจังเลย เขาตีแรงจังเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตาใบไม้ <laughs> เดี๋ยวมีตาใบไม้เหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูริปเปอร์ฮะ ริปเปอร์เขาบอกมิสเตอร์สตูเกิลเนี่ยมีการ debuff enchant เนาะ debuff สตูเกิลมิสเตอร์สตูเกิล debuff enchant debuff อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปอ่านดูก่อนนะว่าบรรทัดนี้เขาเขียนว่าอะไร มีการปรับลง 35 หรือ 30% มิสซิสแฟนเขาเนี่ยมีการลด cooldown ลง เอ้ยเพิ่ม cooldown ขึ้นนะ เป็น 3.7 อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ Demonic Flesh ไอ้เจ้าน้ำยากรดของเรานั่นเองฮะเขาบอกว่า damage per debuff ที่มีการลดลงมาอีกเหรอ ลดจาก 0.45 เป็น 0.4 ก่อนหน้านี้มัน เดี๋ยวคุ้นๆว่าปรับลงเท่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ Death Scythe ฮะ Death Scythe มีการลด stamina ลงอีกก็ถือว่าดี ถือว่าดีฮะ เพราะก่อนหน้านี้มันเป็น bug มันเป็น bug อยู่ bug ที่ว่าใส่ซ้อนกันแล้วไอ้พิษคูณเป็นเท่าตัวมันพิษยกกำลังฮะ แต่ตอนนี้มันปรับแล้วนะ ปรับแล้วฮะ แต่ Death Scythe ที่ปรับการใช้ stamina cost ลดลงเนี่ยมันทำให้มัน combo กับอาวุธชิ้นอื่นง่ายขึ้นนะฮะ เพราะผมลองแล้วนะว่า Death Scythe เนี่ยไม่ใช่อาวุธที่ใช้ด้วยใช้แล้วเก่งด้วยได้ด้วยตัวของมันเอง พูดง่ายๆคือถ้าสมมุติเรามี Death Scythe แล้วเรามี item ที่มาเพิ่ม damage ให้มันเนี่ยเต็ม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 เลยเนี่ย ไม่สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ฮะ ผมลองแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เท่านี้แล้วกัน แล้วตาใบไม้ออกมา ตาใบไม้ เอาไอ้นี่วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็บลูเบอรี่ออกมาฮะ ถ้ามีตาใบไม้เนี่ยแสดงว่าเราเล่นสาย damage ได้นะครับ damage เอ้ย damage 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 เนี่ยมันก็จะมีสาย Ruby Shock นะ <laughs> สาย Ruby Shock สาย Ruby Shock เล่นคู่กับอะไรอะสายไม่ก็ Curse Dagger เล่น Curse Dagger สาย stun นะ น่าสนใจออก เล่นไหม เล่นเลยสิครับรออะไร ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้าม มีไม้กวาดมีดาบไม้เรามีแค่ดาบไม้นะฮะมีแค่ดาบไม้แล้วมีโล่ด้วยอาตีเรามีเกราะฮะเกราะมาจากไอ ตาเหล็ก Amulet of Steel ฮะ ได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขออีกขออีกขอหน่อยขอหน่อยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ <laughs> อะไรวะ เนี่ยมันแพ้กันง่ายๆขนาดนี้ฮะ เอาอันนี้มาเอากล้วยมาครับ reroll หนึ่งทีมีแส้เดี๋ยวหยิบแส้มาก่อนแล้วก็มี deck card มีช่องว่างฮะแส้ราคา4บาท ขายก้อนหินได้2บาทขายไม้กวาด2บาทซื้อแส้มาก่อนฮะซื้อแส้มาก่อนแล้วเดี๋ยวผมหาวิธีวางได้แบบนี้ <laughs> ประเด็นคือมันวางยากนะอันนี้วางไว้ตรงนี้นี่วางนี่อันนี้วางตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ มีตาใบไม้ออกมา เล่นสายคริ น่าสนใจ น่าสนใจแสดงว่าเราต้องหาค่า luck ด้วยเยอะๆหน่อยนะฮะค่า luck ค่า luck ค่า luck สำหรับเกมนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยว ที่เราไปเล่นคู่กับไอ้มิดฟอร์จูนได้ใช่ไหม ใช่แล้วเรามี Nice to Meet You เดี๋ยว เดี๋ยวหลงงงเอาไงดีวะ คือเรามี Nice to Meet You เนี่ยมันต้องได้สายมีดสาย cri เอ้ยสาย stun สาย stun พูดทั่วมั่วไปหมด สาย stun ฮะ เล่นสาย stun ได้เอาไงดีเรา คือเรามีแส้แต่เรายังตอนนี้ยังไม่มีค้อนไม่มีมีดไม่มีอะไรเลยนะ เอาเป็นว่าเสี่ยงดวงไหมถ้าเสี่ยงดวงเดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกันฮะหยิบมาก่อนแล้วก็เอานี้มาเอา deck card มาฮะแล้วก็มี เอานี้มา ปุ๊บแล้วก็ reroll หนึ่งทีมีช่องเดี๋ยวผมหยิบช่อง reroll หนึ่งทีมี กล่องสมบัติไม่เอาแล้วฮะตอนนี้ของนี่ก็เยอะแยะอยู่แล้ว2บาทเอา deck card ขึ้นไปก่อนฮะไอ้ Nice to Meet You เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนอันนี้ค่อยว่ากันฮะขึ้นไปไม่ได้ ไปกันต่อครับทำไมผมหยิบใบอันนี้มาเพราะว่ามันเปิดมาปุ๊บมันได้ค่า luck นะฮะ เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้อะเรามีแส้ตีไปก่อน แส้ตีตอนนี้แม่นละ 100% คือยังไงก็ได้นะตอนนี้ผมขอให้มันแม่นๆไว้ก่อน ตีให้โดนไว้ก่อนนะ damage ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ขอให้ตีให้โดนตี เรา cri บ้างไหม ตีเฮ้ย damage ขาดอีกนิดนึง ขาดนิดนึงขาดนิดนึงอันนี้วางไว้ตรงนี้เอ้ยค้อนมาแต่ค้อนมามีดก็ยังไม่มาอยู่ดีอะเอาไงดีเดี๋ยวผมล็อกซื้อไว้หน่อยไหม อาจจะต้องซื้อแหละต้องซื้อครับต้องซื้อ reload หนึ่งทีขออีกทีหนึ่งมีดอยู่ตรงนี้เอาอันนี้มา มาแล้วมาแล้วของมันต้องใช้อ่ะของมันต้องใช้ฮะนี่หยิบนี้วางตรงนี้แล้วก็ กล้วยวางตรงนี้อันนี้วางนี่ Nice to meet you วางไว้ตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวขาย ไปตรงข้ามฮะ เขาเล่นสาย Burning Sword เขามีไอเนี่ย Hero Sword 2อันแล้วฮะ Hero Sword 2อันเอ๊ะเขาจะเล่นยังไง สายดาบไฟ2อันเหรอหรือยังไง แต่ก็น่าสนใจนะตอนนี้เรามีหนามแล้ว11หน่วยมีค่า luck ค่า luck มาหยิบออกมา1แล้วก็ อันนี้4บาท ยังคงไว้ปะ reroll 1ทีมีแครอทนี่ชุดเกราะต้องเอามาฮะไปกันต่อครับ ซื้อได้ทีละอย่างฝ่ายตรงข้ามมีค้อนมีมีด เขากำลังทำอะไรอ่ะมันเล็งอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวนะ มีด มันเล็งอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมออกไปเช็คดูก่อนนะฮะว่า mana orb เนี่ยมันสามารถที่จะรวมมีดได้ด้วยเหรอ mana orb รวมมีดได้ด้วยเหรอ หึ mana orb รวมมีดเหรอเดี๋ยว นะ mana orb รวมกับมีดเหรอไหนดูซิ เอ้ย Special Dagger ฮะมีการปรับการรวม เขาไม่ต้องใช้ mana แล้วไม่ต้องใช้ mana potion แล้วฮะ ไม่ต้องใช้ mana potion แล้วนี่ไง อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งรู้จริงๆเพราะว่าของเวลามันอัปเกรดอัปเดตอัพอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะแบบไม่ค่อยได้ดู <laughs> ไม่ค่อยได้ดูเหมือนไอ้คลิปที่แล้วที่ผมบ่นว่าเอ้ยเมื่อไหร่ทำไมเขาถึงมีแบบ mana potion เยอะจังตอนนี้มันเปลี่ยนวิธีการใช้เนาะ นี่ เขาเปลี่ยนการใช้เป็น mana orb แล้วนะฮะ Special Dagger เว้ยอ่ะเดี๋ยวผมหยิบออกมาก่อนแล้วก็ชุดเกราะออกมาล็อกอันนี้ไว้ฮะล็อกอันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะ ปรับกันที่ wave ไหนขออีกสัก wave หนึ่งแล้วกันฮะไปกันต่อครับ ผมอยากได้มีดเพิ่มอีกสักอันหรือ2อันนะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้ครับ เล่นแส้มีกล้วย2ลูกด้วยอ่ะเราตีตีมีค่ารักขึ้นมา ตีเรามีค่ารักมา5หน่วยตีหรือว่าจะเล่นแส้กันยาวๆแล้วตี <laughs> ตีเอาตีเข้าไป ตีเข้าไป9หน่วย10แล้วตีเขาไม่เข้าเนี่ย เขาฮิวแรงกว่าฮะแล้วก็เอาอันนี้มา Curse Dagger มาฮะหยิบอันนี้มาเอาช่องมาแล้วอันนี้ เอานี้มาอีกอันนึงแล้วก็ขายแส้ฮะขายแส้ซื้อของมาแล้วมีมังกร ไม่ได้มังกรตัวนี้ไม่ได้ฮะ reroll 1ทีเอาช่องเดี๋ยวล็อกช่องมาบลูเบอรี่ ขอเอาอีกไหมบลูเบอรี่เอาบลูเบอรี่มาอีกฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับวางยากเนาะ ดูวางยากอะไฟตรงข้ามมาเล่นมิสเตอร์สตุกเกิลครับ คือตาใบไม้เนี่ยมัน combo กับริปเปอร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะมิสเตอร์สตุกเกิลก็เล่นได้ครับ combo กับน้องยีราฟของเราเนี่ยโหมันเลยอะได้ buff กันกระจุยกระจายอ่ะตี ขออีกทีนึง อย่างนั้นก็ cri ได้ฮะ cri ได้ cri ได้ ของ อ่ะนี้วางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง วางไว้ตรงนี้แล้วก็นี้วางไว้ท่านี้แล้วกัน วางไว้ท่านี้อ่ะบลูเบอรี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน reroll หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ customer card เหรอ customer card เดี๋ยวน่าสนใจซื้อมาหน่อยฮะแล้วก็ reroll หนึ่งทีมีช่องมีอันนี้ด้วย ประเด็นคือเรา ต้องใช้ไงต้องใช้ วางท่าเดิมไปก่อนฮะ customer card วางไว้ตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ บลูเบอรี่ผมเอามาทำไม เผื่อไว้ว่านะเผื่อไว้ว่าเราจะมี mana ครบ10หยดแล้วเราจะได้ค่า luck เพิ่มแค่นั้นเองฮะแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยตี ตีจงจงจวงจวงโหยมันจัง มันจังจังฮะแล้วของที่เราจะใช้วันนี้นะฮะเอาอะไรมาดี เอาอะไรมาดีเอาชิวเด็ดไหม ชิวชิวชิวเอาชิวมาเอาชิวมาวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็นี่ลิซาดอนเรามา ซื้ออันนี้มาเอาอันนี้มาวางไว้นี่ฮะลิซาดอน ลิซาดอน อันนี้วางไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี้วางท่านี้นี้วางตรงนี้ฮะแล้วนี้วางตรงนี้นี่วางนี่อันนี้วางตรงนี้ได้อยู่ โล่อยากได้อยู่เหมือนกันนะไปกันต่อครับ แต่เราต้องหามีดก่อน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราถึกพอสมควรแล้วฮะไปตรงข้ามเล่นสายปรุงยา alchemist ฮะ เป็น alchemist อ่ะตีเอาเรา stun เราตีได้ฮะค้อนเรา <laughs> ตอนนี้ stamina เราไม่พอ stamina เราไม่พออ่ะตีอ่ะตีตันตีตันนะตีตันตีตันมีดเรา damage 21เข้าไปแล้วฮะ ดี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 มีดอีกหนึ่งอันฮะแล้วก็ reload หนึ่งทีช่องอีกหนึ่งช่องครับ ช่องอีกหนึ่งช่องอันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้วางได้นี้วางตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ reload หนึ่งทีค่า luck มาอีกเหรอ เอา luck มาเพิ่มนะได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ reload หนึ่งทีฮะช่องนี้อันนี้มีดอยู่ตรงนี้ฮะจะว่าไปเรามีแต่มีดเปล่าๆเถื่อนๆเลยนะ มีแต่มีดเปล่าๆเลยเนี่ยเอาไงดีเรา ลิซาดอนเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ มีแต่มีดเปล่าๆมีแต่มีดเปล่าๆตอนนี้ damage มีดเราอยู่ที่8หน่วย8หน่วยตีตอนนี้โล่เรามีพอสมควรนะโล่เรามีพอสมควร เราตี แล้วเมื่อไหร่มันจะตีเข้าเนี่ย60 30 20เสยขึ้นไป เสยขึ้นไป แทงเสยแทงเสยเอ้ยนี่อะของดีฮะเอาวางไว้ตรงนี้แทนเอาวางไว้ตรงนี้แทนนะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้เจ้าปอกคอเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเพิ่ม 5% critical ให้ต่อ1ค่า luck ฮะส่วนไอ้เนี่ยมันเพิ่มแค่ 2% เพราะฉะนั้นเอาวางไว้แทนได้ฮะวางไว้แทนได้สบายแฮครับสบายแฮเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้ วางนี้ได้ไหม1 2 3อันนี้วางนี้ฮะไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามเล่นสายน้ำแข็งเหรอ สายน้ำแข็งแต่เขาใช้ลิปซอเบตฮะลิปซอเบตที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นคาตานะฮะ เราตีเรา stun มา damage เราไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ16 16ขึ้นเป็น21แล้ว21แล้วฮะมีดอันนี้มาปุ๊บซื้ออันนี้มาปั๊บ reload หนึ่งที เดี๋ยวผมเอาตาใบไม้ลงมาก่อน <laughs> reload หนึ่งทีมีมังกรนะตอนนี้ wave ที่13ซื้อไหวไหม13ซื้อ14ฟักไข่15 16รวม wave 17ได้ใช้17นู่นน่ะ ได้ใช้ wave ที่17นู่น อันนี้มันต้องวางใบที่2ด้วยอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าสมมติผมขายใบนี้1ใบ ซื้อไข่ออกมาก่อนล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วไข่ผมจะไปวางไหน เอาไข่ <laughs> หาที่วางไข่หาที่วางไข่เอาไข่วางไว้ตรงนี้ก่อนฮะวางไว้ตรงนี้ก่อนมีดวางไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม ได้ตาใบไม้เอาขึ้นไปก่อนอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วไปกันต่อครับ ไฟตรงข้าม เล่นดาบลุงแล้วเขาจะใช้ไม้กวาดอีกฮะโลภจังเลยเราอะโลภนะแต่เขาเล่นสายปิดตาฮะเด้งทีนี่ปิดตาไม่ธรรมดาเหมือนกันตีแต่เรามีค่ารักฮะอย่างน้อยๆก็มาคานอำนาจกันได้ฮะตี ตอนนี้คลิอะไร77แล้วฮะ ตีอุ้ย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 ปกตินี่ผมเล่นคอน stun ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยรุ่งเลยล่วงลุ่งลิ่งเลยอันนี้มา reload หนึ่งทีขออันนี้มาอีกอันหนึ่งหมดแล้วตังค์ <laughs> ซื้อของอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวผมจัดของใหม่จัดของใหม่ไหมจัดของใหม่ปะ อยากจะจัดอยู่นะแต่ผมยังไม่มีที่วางหาที่วางไม่ได้ขายนี้ไป reload เล่นหนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะเดี๋ยวมังกรฟัก wave หน้า ค่อยว่ากันนะฟักไข่นะฟักไข่ wave หน้าเดี๋ยวว่ากันนะตอนนี้มีโล่อยู่180หน่วยไฟตรงข้ามเล่นสายชีต ที่มีดาบลุงและก็ dagger ฮะ dagger ธรรมดา ตีอุ้ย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 ฝ่ายตรงข้ามเด้งเลือดขึ้นมา100หน่วยจากตรงนี้ นี่ฮะ Heart of Container แต่เขามีชีสเยอะนะมีตากับข้าวฮะแล้วก็มี Shaman Mask อันจริง Shaman Mask เกมนี้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มฮะไม่คุ้มไม่คุ้มแต่เราก็แพ้เขานะบอกไม่คุ้มเขา <laughs> เราก็แพ้เขาอยู่ดีอ่ะ หยิบอันนี้ออกมาวางตรงนี้ซื้อ อันนี้ออกมา แล้วมีค่ารักล็อกอันนี้ไว้หน่อยหนึ่ง reload หนึ่งทีปอกคออีกอันหนึ่งฮะหยิบมาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ Curse Dagger เนี่ยเขามีความสามารถในการเพิ่ม critical อยู่ด้วยนะฮะยิ่ง debuff มากเท่าไหร่เขาจะได้ critical มากเท่านั้นนะตอนนี้เรามี <laughs> โล่มีกล่องมีบล็อกอยู่300เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะเดี๋ยวเราต้องมีบ้างนะอมตะเนี่ยตี แต่ตอนนี้ stamina เราหมดแล้วหมดแล้วปัญหาของเราอย่างเดียวคือ stamina ฮะเราไม่มี stamina ค้อนเราใช้ stamina เยอะมากนะฮะเยอะจริงๆได้ Ruby Shock มาครับได้ Ruby Shock มาเอาอันนี้ออกมา reload หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้ฮะเดี๋ยวต้องจัดของอีกแล้ว <laughs> จัดของอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะเดี๋ยวบางคนสงสัยนะครับว่าไอ้ spade น่ะไอ้ spade <laughs> การ spade การหัวใจการโพดำของเราเนี่ยทำไมไอ้ดอกแรกเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะเขาบอกว่ามันจะต้องแบบ เป็นเลขคู่ งี้ดีกว่าผมแปลง่ายๆนะมันจะต้องเป็นใบที่2อ่ะไม่รู้แต่ทีเนี้ยมันแล้วแต่นะ บางคนนับใบแรกที่ไหน ที่ deck card ก็มีเชื่อดิมีคนนับใบแรกที่ deck card นะแต่ทีเนี้ยผมจะนับใบแรกที่นี่นะฮะผมก็เลยจะจำง่ายๆว่าเอ้ยเนี่ยถ้ามันเรืองแสงอ่ะมันใช้งานได้ไอ้ที่ไม่เรืองแสงคือใช้งานไม่ได้นะโอเค ไปกันต่อฮะ wave ที่ 16 ครับ เรามี Ruby Shock แล้วแต่ Ruby Shock ใช้งานยากฮะ ต้องมีฮิตเท่าไหร่ 12 หน่วย <laughs> เรามีฮิตแค่หน่วยเดียว ตี ตีประเด็นคือผมไม่ได้หวังที่ใช้ Ruby Shock นะ ผมหวังแค่เรามี damage เพิ่มขึ้น แล้วฝ่ายตรงข้าม heal โอ้โห สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้อันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่มีดยังวางไว้ที่เดิมฮะ ส่วนนี้ขึ้นไป แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ปอกคอเราคลิระเบิดระเบ้อฮะ ตอนนี้ หยิบอันนี้ออกมา reload หนึ่งที มีช่องอีกหนึ่งช่องเอากล้วยไปวางไหนได้เนี่ย วางตรงไหนได้หรือเปล่า วางตรงไหนได้ไหมมันวางตรงนี้ได้ฮะ วางตรงนี้ได้ก็จริงแต่ไม่เหมาะ มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะจะวางไว้ตรงไหนเลย จริงไหม ผมว่าจริง นี้วางไว้ ใช่ฮะ มันไม่เหมาะ <laughs> มันไม่เหมาะกับการวางที่ไหนเลยฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นค้อน stun เหมือนกัน แล้วเขามีเกิดใหม่ฮะ มีเปิดอมตะด้วย แต่เราไม่มี mana ฮะ ตอนนี้ไม่มี mana เรามี2หยด โอ้โห2หยดเด้งขาดใจอะ mana ผมอะ ตีโอ้ดีจบก่อน mana 2หยด mana ไม่มีไม่พอใช้ฮะ mana ไม่พอใช้ เดี๋ยวผมมาซื้ออันนี้มาอีกหนึ่งอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากล้วยวางไว้นี่1นี่2โอเค อย่างนั้นก็ใช้ได้ ไอ้ตรงนี้วางไว้นี่ แล้วก็ mana ฮะ ผมอาจจะต้องหาที่ใช้ หาที่ใช้แหละ หาที่ใช้ <laughs> ไอ้นี่ก็เยอะ เยอะไปไหมเนี่ย อันนี้ออกมาไว้ข้างนอกก็ได้ฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ไงมัน เอ้ย เดี๋ยวนะ wave ที่18แล้วไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทัน นี่เราใช้มีดโง่ๆมัน wave ที่18เลยเหรอ เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอันนะ นี้วางตรงไหนได้บ้าง ซื้อมาทำไมก่อน ซื้อมาทำไมก่อน เดี๋ยวผมเอานี้ออกแล้ววางไว้ตรงนี้ได้ไหม ซื้อนี้วางไว้นี่ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค ถามว่าซื้อมาทำไมก่อน ไอ้พวกหมอนข้างเนี่ย wave ที่18แล้วด้วย หมอนข้างพวกนี้มันเพิ่มหลอดไอ้ stamina เราขึ้นหนึ่งหน่วยนะฮะ ซื้อมาไว้ยิ่งเยอะยิ่งดี เรายิ่งลิ้นค้อนด้วย ค้อนใช้ stamina เยอะมากนะฮะ โอ้โห โล่มีอยู่300ฝ่ายตรงข้ามเล่น Poison Ivy ฮะ เราตีขอแค่ stun อะ ขอแค่ stun อะปุ๊บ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 โอเค แสดงว่าเราเปิดตัวได้ดีนะเหลือหัวใจอยู่แค่ดวงเดียว <laughs> เหลือหัวใจดวงเดียวแล้วเรามีเปิดอมตะด้วย ผมดูไม่ทันเลย แสดงว่าการซื้อ mana orb เป็นการตัดสินใจที่ดีฮะ ถึงจะเป็น wave สุดท้ายก็เถอะ แล้วจะว่าไปเราได้ mana orb กัน wave สุดท้ายเลย <laughs> wave สุดท้ายเลยเหรอ แล้วมีดเรากลายเป็นมีดโง่ๆอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ history ครับ ไปลดความเร็วไปที่ 0.5 ไฟตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดฮะ เรามีโล่อยู่ 300 หน่วยอ่ะตี ตีปั๊บปั๊บปั๊บโอเคค้อนเราขอให้มัน stun ทีนึงอ่ะ stun ทีนึง Ruby Shock เราก็เด้งด้วยนะฮะ เนี่ย Ruby Shock เราก็เด้งเหมือนกัน Ruby Shock เด้งเหมือนกันปุ๊บเราเปิดอมตะได้ฮะเปิดอมตะได้เนี่ยชนะชัวร์แล้วเนี่ย ชนะชัวร์ฮะแล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งฮะลดความเร็วไปที่ 0.5 ไฟตรงข้ามเล่นสายเจาะเกราะฮะ มีหอกด้วยมีหอก แทงหัวหายไปที่30 หายไปที่30เรามีค่ารักอยู่6หน่วยตอนนี้เรา cri เท่าไหร่นะ cri 70มังกรผม 60% 60 70 70เราเปิดอมตะแล้วฮะเปิดอมตะเราตีเขาเหลืออีก180หน่วยเหลือ100เดียว stun ทีหนึ่งหาย ไปเลยขออีกทีหนึ่งแล้วกันนะลดความเร็วไปที่ 0.5 ไฟตรงข้ามเล่นสายมังกรมานา เอ๊ะยังไง เป็นสายหนึ่งที่เล่นยากนะผมมองว่าเขาเล่นยากเล่นยากตรงไหน <laughs> ดูโล่เขาก็พอๆกับเราเลยพอๆกับเราเลยฮะคือ มันดีมันดีมันดี มันดีฮะแต่ผมมองว่าสายเวทเนี่ยมันไม่สุดมันไม่สุดเพราะว่ามันเสียพื้นที่ให้กับสายมังกรนะฮะแล้วถ้าสมมุติเขามีมังกรเนี่ยมันก็ดีอ่ะมันก็ดีเลยแต่ อาจจะเสียดายอ่ะรักพี่เสียดายน้องฮะ ลดความเร็วไปที่ 0.5 ไฟตรงข้ามเล่น Poison Ivy อีกแล้วฮะ <laughs> Poison Ivy แล้วก็มีขวดยากันระเบิดระเบ้อแล้วหอยทากเขาเดี๋ยวความเร็วเนี่ย8วิอ้าวหอยทากเขาฮิว8วิ ตีโล่เราเหลือ80 150 150ไฟตรงข้ามเปิดอมตะฮะเปิดอมตะมานาเราเด้งไหมเหลือ8 8 9ขออีกหยดนึงขออีกหยดนึงปุ๊บเราเปิดอมตะบ้างฮะเรา stun ทีเราก็หูย70หน่วย70หน่วยปุ๊บ อมตะเราหมดแล้วฮะ อมตะหมดแล้วขออีกทีนึง คริ70ไหนดูซิใครทำผลงานได้ดีที่สุดฮะขอเอ้ยผิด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  ของเราอยู่ฝั่งนี้ใครทำผลงานได้ดีที่สุดเอ่ย damage Ruby Shock ฮะ damage 90หน่วย90หน่วยแล้วใคร stun นะ78 Ruby Shock อีกเหมือนกันฮะ Ruby Shock อีกเหมือนกันเอ้ย เดล damage dagger ผม cri 40หน่วยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะ damage 20กว่าทั้งที่เป็นมีดโง่ๆเนี่ยNice to meet you ฮะเขาบอก attack เร็วขึ้นโจมตีเร็วขึ้น 40% สำหรับมีดนะฮะแล้วก็หลังจาก 8.11 วินาทีเนี่ย weapon your weapon your weapon ของเขา คำว่า your weapon ของเขานี่คือมีดนะ มีดเฉพาะมีดเท่านั้นนะเพิ่ม damage 40% เพิ่ม damage 40% แล้วก็ trigger เร็วขึ้น 10% ต่อ1ที่ไอ้1 1 deck ไอ้1 dagger ก่อนหน้านี้มันใช้เวลาเท่าไหร่เรามีมีดอยู่ทั้งหมด4อันนะฮะก็แสดงว่าลดความเร็วไป 40% เอ้ย ใช่ไหม เพิ่มความเร็วในการ trigger ดิ 40% งงเหมือนกัน พูดไปพูดมา โอเค เดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายแส้ เดี๋ยวนะ แส้นี้ก็ขายดีจัดเลย <laughs> แส้สับปะรดนะฮะ โล่เราเหลือ 200 200 เรา stun เข้าไปทีนึง เขาก็สร้างโล่ขึ้นมา เรา stun ไปอีกทีนึง เราแทง ตอนนี้ stamina เราเหลือ 3 หน่วย 3 หน่วยปุ๊บเขาไม่มีโล่นะ ไอ้ไม่มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ เกราะเราแตกฝ่ายตรงข้ามเลือดเท่ากัน เราเปิดอมตะฮะ เปิดอมตะ เราแทง ฝ่ายตรงข้ามมี Empower อยู่ 2 หน่วย ตี้ ต้องโฟกัสนะ Empower เขาอะ ต้องโฟกัสฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้แส้ตัวเนี้ยมันเพิ่มเลือด เพิ่ม max เลือดตาม Empower ที่ขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เลือดเขามี 394 เสียอย่างเดียวที่เขาหาของที่แบบว่าเพิ่ม Empower ไม่ได้นะ อย่างเช่น ไอ้แครอทกูเบิร์กนะฮะ น่าเสียดายตรงนี้ น่าเสียดายตรงนี้ แต่เขาก็จะไปเพิ่ม damage ให้กับตัวเองต่อหนามนะ เน้นไปที่ debuff แทน แอบเสียดาย แอบเสียดาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ